เกดแตงแป่ากยังหลืงเก็ดแตงนี่เออบอกให้ฟรงแมเน้นนว่จะต้องเลืดกท่งโอ้เกิ็ดแตงสัมผัสเน่ยหวานหวานเออเออเออหมดหวานหวานนะคะเก็บแล้วก็ไปตำข้าวนี่นี่จะเสียงใช่ไหาใคราเห็นอู้ยืนถะ เห็นหน่อยนึงนี้ต้องแงมพี problems, on ่แสงหน่อยดึงยาจ่าจะไม่อยากอ่าพี่จะกกบกกพีกตัวสกมชนกระโพกกนั่งออกดอกอ่โพกเหยนหน่อย เบิ่งเบิ่งเบิงเจาเป็นตะหวานน่บบเหมาน้ำเบาเลยคนนี้พอลุงเห็ดเบาไหมพลุงแหล่เห็ดเบาไหเป็นปตะเบิ่งตะเบิ่งครับตะวันสู้มอหอดตกตัวจับก็ได้นี่ เก็บยกระดนะกระโโวันเป็นหมาเป็นปลาเกือเด้เป็นหังจะบอกได้ว่ามันเบิดซองเบา

อยากได้กล่องไม่ติดนะครับเนาะอย่างนี้เถอะโอ้กะรมโดโตปวดชื้นกระดองตุ้โถงตงบุย นี่หากจะเกอนกันเป็นตะหากมันเป็นตาหากเลยเป็นตะหากนั่นเรียกแม่สองไว้นะอย่างกันนะตัวโกแกนี่ยังแสบเลม่อวานแ้วใครจะสกินเม่อานสีสีไหเิ่งบารนี่ได้เหตดยังทั่วดิฟจวไปพัชดยู่เปิิชิมเั ผ้าเจคา่นะไม่ไม่ไมอยู่ผ้าชิมครับือหวานครับเจ้าว้าหวานขึ้นนะบคืออเจ้าแบบหวานนี่ครับ เนี่หวยวายยี่าเอาไฟว่าเจ็ยกรไฟว่าเจียบแต่ไวานนี้นะครับมองนี่วะ นี่นี่นี่ไม่มเลยะม่ถสบาทม